<laughs> ผู้ตาแก่หลานผู้ใดเนาะ เกลิเกล
เอ อมันเป็นอีหลีตัวนี่เนาะ
ิ
โอ้ย กูก็เงือดยินหรอก
เออ ยาย
<coughs> โอ้ยหมากกะบ่แดง อยู่ทางบ้านเป็นไหนล่ะเท้า
ครับ เออ
ได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่ตัว
เอ็ดอยู่ยาย
จีโอ้ยเอามักกันยายก็บ่ว่าดอก
จ้า จ้า อันนี้มาแล้วชิมเนาะอืม
อืม
ยายน้ำ
เออวางไว้นี่แหละเดี๋ยวยายค่ายเข้ามาก่อน
จ้า
อืม โอ้ย ผู้ใดน้อมาอีกนี่ มาถามเอานี่กูซ้ำซาบาด
เออยายมีหนี้อยู่บ่
ฮะ
ยายมีหนี้อยู่บ่
คุณเหลียวเบิ่งให้ยายแน่
อืม ไม่เห็นมีเลยล่ะยาย
โอ้ยแซ่บอีหลีตลาดเนาะ
บ่
มาหอมแต่ละเท้า
หอมด้วย
<laughs> เอากินน่ะ
อีหละ มา
เอาน้ำให้อ้ายกินแน่นาง
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอกินแก้วนี้ได้บ่
เออกินแก้วได้ก็กินลูกเอ้ย
จ้า
อันหักขันแพงยายก็บ่ว่าดอกให้เลี้ยงน้องเลี้ยงให้
จ้า
ให้เขาเป็นที่เพิ่งพาอาศัย
จ้า
โอ้กูยันดีเนาะ
ไม่ต้องย่านหรอกนี่แหละเขาเอิ้นว่า
เนม บนมีลูกมีเมียละบ่ละมาตัวหลานยายเด้อ่
บ นี่แหละก็ว่าฉากโชว์ตายฉากตายตาย
โอ้เสียงตาย
จังตาย
โอ้ลูกสวงลูกหยังก็ <laughs> อากินลูกกิน ยายสิไปเสียหญ้าจะข้าวกันเด้อเล่นน้ำนองเด้อ
จ้า
เออ
มือน้ำแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ เอาละเว้ากันเด้อกับอ้ายเขา
จ้า
ยายสิไปเสียหญ้าก่อน
อืม
เออ
หาน้ำแม่
มาเถอะแม่มันสิอยู่ที่แตกสิ
ไป
ยายไปสวนก่อนเล่นอยู่กับอ้ายนี่ละ
จ้า ย้ายไปแล้ว
ยายไปแล้ว
ย้ายไปแล้ว เป็นไงสบายดีบ่ล่ะ
สบายดีจ้า
ใครคิดฮอดคิดฮอด
อุ๊ยคิดฮอดคือกัน
บ่
อืม เป็นจั่งใดได้เว้ากับยายแล้ว
คิด หืม
ได้เว้ากับยายแล้วเป็นจั่งใด
อืมสุดยอดอันนี้คือฉากที่ไอ้โชว์ตายอีหลี
อ้ายเป็นหยังล่ะ
ฮะ
เป็นหยัง
เป็นเมื่อยๆแสดงว่ายางมา
อืม
ยางมาละทุง
มาไกลก็สิเมื่อยเลย
ไก่ อืม
อืม ไงอย่ามาหลับนี่เด้อ
บ่หลับดอก อยู่หน้าน้องฟ้าอ้ายก็ดีใจแล้ว
ไหวบ่ล่ะ
นะ
ไหวบ่ล่ะ
ไหว
โอ้ย อ้ายอ้ายเป็นหยังอืมเป็นหยังบัดนี่ เดี๋ยวไปบอกยายมันเบิ่งก่อนเด้อ
นี่ละให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงโต เบิ่งจังนึงมาคือนกขบาดตกห้างแต่บาด มึง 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 มึงว่าสิเฮ็ดกูบ่ติ หามึง เบิ่งละครจบแล้วก็อย่าเสียลืมใส่เครื่องดื่มบุญจันทร์เด้อดื่มเข้าไปเพื่อสุขภาพเด้อจ้า เย้